สวัสดีค่ะ พบกับสะเก็ดข่าว ทุ่มเทสักขนาดนี้ทำเอาใจฟูเลยค่ะ ที่เห็นนี้นะคะเป็นคลิปเหตุการณ์ที่รถกู้ภัยกำลังขับฝ่าการจราจรที่กำลังติดขัดเพื่อไปโรงพยาบาลช่วงอ่อนนุชในกรุงเทพนี่เอง คนนี้เลยค่ะ โอ้โห วิ่งนำหน้าคอยโบกรถเปิดทางให้ไปตลอดทาง แล้วพี่เขาไม่ได้วิ่งใกล้ๆนะคะ โอ้โห วิ่งไกลมาก ก่อนที่คนขับรถนี้จะเปิดกระจกขอบคุณชายหนุ่มคนนี้ สะเก็ดข่าวต่อมาเป็นเหตุการณ์ให้อึ้งค่ะ เมื่อเจ้าหน้าที่กู้ภัยสยามระยองได้รับการร้องขอจากผู้บาดเจ็บที่ศีรษะ คือขอโดยสารไปโรงพยาบาลระยองด้วยคน ตอนแรกก็ปฏิเสธนะคะ เพราะว่าที่ไปโรงพยาบาลนั้นน่ะมีภารกิจนำศพไปส่งชันสูตร แต่ผู้บาดเจ็บบอก ไปได้อะงั้นก็นั่งไปกับศพนะคะ แต่ระหว่างทางนี้สิ ใครเคยดูหนังดูละคร คงจะคุ้นกับภาพที่ศพเนี่ยไม่อยู่นิ่งนะคะ
Okay. Yeah.
มารู้ทีหลังว่าคุณพี่ท่านนี้เป็นพระมาก่อนก็เลยรู้งาน แล้วก็ไม่กลัวเลยนะคะ และสะเก็ดข่าวส่งท้ายไปวัดกันต่อเลยนะคะ ที่จังหวัดสิงห์บุรีค่ะ เข้าวัดงานนี้เป็นงานบวชค่ะ สีสันอยู่ที่การแห่นาคนะคะ ยิ่งถ้างานไหนเนี่ยมีคนร่วมงานกันเยอะ เครื่องเสียงก็จะจัดเต็มแบบนี้ บอกเลยค่ะ ถูกใจเหล่านางรำนางฟ้าขาแดนซ์แน่ๆ โอ้ยเต้นกันไม่หยุดนะคะ แต่เต้นกันอยู่กับที่นี้สิ ไม่ยอมเดินไปไหนเลย ขบวนคณะเจ้าภาพก็เลยเดินต่อไม่ได้ งานนี้ต้องมีตัวช่วยอะนำไม้มากั้นแล้วก็ดันดันให้นางรำเนี่ยช่วยเดินกันหน่อย แต่แหมดนตรีมันสนุกเต้นต่อสิคะ สุดท้ายไม้ที่กั้นก็ยอมแพ้คณะนางรำแบบนี้
Okay. Yeah.
ถ้าพี่จะสนุกกันขนาดนี้ไม้กั้นก็ขอลาก่อนนะคะ และพบกันได้ใหม่ในสะเก็ดข่าว สวัสดีค่ะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ